เสียงกรีดร้องดังลั่นห้องทำงานสุดหรูของอัลลามบนตึกระฟ้าในกรุงเทพตอนตีสอง แม่ของเขาวิ่งเข้ามาเห็นร่างลูกชายนอนจมกองเลือดข้างโต๊ะไม้สักราคาแพง นางฟาดิลาตะโกนเรียกชื่อลูกด้วยน้ำตาไหลพรากแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ หัวใจนางเต้นแรงราวกลองรบขณะคุกเข่าลงตรวจชีพจรที่คอของอัลลาม ยังมีลมหายใจแผ่วเบานางถอนหายใจโล่งงอกแต่ความหวาดกลัวยังครอบงำนางมองไปรอบห้องเห็นรอยเท้าสกปรกบนพรมเปอร์เซียสีแดงเข้ม กระจกหน้าต่างแตกเป็นเสียงลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นคาวเลือด นางคว้าโทรศัพท์มือถือกดเรียกตำรวจด้วยมือสั่นเทาน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ก่อนสายจะต่อนางหยุดชะงักเมื่อเห็นกระดาษโน้ตสีขาวบนโต๊ะ ข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดว่าถ้าแม่ไม่หาเมียให้ฉันจะตาย นางฟาดิลาตัวแข็งทื่อหัวใจหล่นวูบราวถูกแทงด้วยมีดเย็นเฉียบ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่นี่คือคำขู่ที่มาพร้อมการลงมือจริง ลูกชายของนางถูกทำร้ายและนางต้องรับผิดชอบหาคำตอบ นางเก็บโน้ตนั้นยัดใส่กระเป๋าก่อนตำรวจจะมาถึงห้อง เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามานางเช็ดน้ำตาตั้งสติให้มั่นคง อัลลามถูกหามส่งโรงพยาบาลนางนั่งข้างเตียงจ้องหน้าลูกชาย หมอบอกเขาอาการโคม่าจะฟื้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตา นางกำหมัดแน่นความโกรธเดือดพล่านในอกเหมือนไฟลามทุ่ง ใครกล้าทำแบบนี้กับลูกชายผู้บริหารหนุ่มไฟแรงของบริษัทน้ำมัน นางฟาดิลาแม่ผิวคล้ำจากแอฟริกาใต้ย้ายมาไทยสามสิบปีก่อน นางเลี้ยงอัลลามด้วยมือตัวเองหลังสามีชาวอาหรับทิ้งไป ชีวิตนางเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อให้ลูกมีอนาคตที่มั่นคง แต่วันนี้อนาคตนั้นถูกฉกฉวยไปต่อหน้าต่อตานาง นางนึกถึงคำขู่ในโน้ตนั้นมันวนอยู่ในหัวไม่หยุด หาเมียให้ลูกชายนี่คือเงื่อนไขที่ฆาตกรตั้งไว้หรือ นางตัดสินใจลุกขึ้นเดินออกจากห้องพยาบาลด้วยแววตามุ่งมั่น นางจะไม่นั่งรอให้ตำรวจหาคำตอบที่นางไม่เชื่อใจ เช้าวันต่อมานางแต่งตัวเป็นแม่บ้านชุดสีเทาหม่นเรียบง่าย นางสวมผ้าคลุมผมปิดบังใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย นางถือถังน้ำยาทำความสะอาดเดินเข้าไปในบริษัทของอัลลาม พนักงานมองนางด้วยสายตาแปลกๆแต่ไม่มีใครสงสัย นางแกล้งก้มหน้ากวาดพื้นขณะแอบฟังบทสนทนารอบตัว เสียงหัวเราะจากกลุ่มเลขาพูดถึงอัลลามและแฟนสาวลึกลับ นางหยุดกวาดทันทีหัวใจเต้นแรงขึ้นเมื่อได้ยินคำนั้น แฟนสาวอัลลามไม่เคยบอกนางว่าเขาคบใครอย่างจริงจัง นางแอบเดินตามเลขาคนหนึ่งไปที่ห้องน้ำเพื่อหาความจริง นางยืนแอบหลังประตูได้ยินชื่อนารีถูกพูดถึงซ้ำๆ นารีคือใครนางฟาดิลาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในใจ นางจำได้ว่าอัลลามเคยพูดถึงเพื่อนร่วมงานชื่อนี้เมื่อเดือนก่อน นางตัดสินใจกลับไปที่สำนักงานของลูกชายเพื่อหาเบาะแส นางเปิดลิ้นชักโต๊ะเจอรูปถ่ายของอัลลามกับหญิงสาวผมยาว ผู้หญิงในรูปยิ้มหวานแต่แววตาดูเย็นชาคล้ายมีอะไรซ่อนอยู่ นางพลิกดูด้านหลังรูปเห็นข้อความรักตลอดไปนารี หัวใจนางเต้นแรงราวจะระเบิดนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญ นางยัดรูปนั้นใส่กระเป๋าก่อนจะรีบเดินออกจากห้อง แต่ขณะเดินไปที่ลิฟต์นางได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามหลัง นางหันไปมองเห็นเงาคนในชุดคลุมดำยืนอยู่ปลายทางเดิน นางก้าวเร็วขึ้นหัวใจเต้นตึกตักราวจะหลุดออกจากอก ลิฟต์เปิดออกนางรีบเข้าไปกดปุ่มชั้นล่างทันที ประตูลิฟต์ปิดลงก่อนที่เงานั้นจะตามมาทันนางถอนหายใจ แต่มือของนางยังสั่นขณะกำรูปถ่ายในกระเป๋าแน่น นางรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องหาเมียให้ลูกชายธรรมดา มีบางอย่างมืดมนซ่อนอยู่และนางต้องขุดมันขึ้นมา นางออกจากตึกเดินฝ่าฝนที่เริ่มตกหนักลงมา น้ำฝนเย็นเฉียบซึมผ่านเสื้อผ้าสีเทาของนาง นางหยุดยืนมองท้องฟ้าสีเทาคล้ำเต็มไปด้วยเมฆหนา นางสาบานกับตัวเองว่าจะปกป้องลูกชายไม่ทุกอย่าง วันต่อมานางไปที่บ้านของนารีตามที่อยู่จากแฟ้มพนักงาน นางเคาะประตูไม้เก่าๆด้วยมือที่เย็นเฉียบจากความตื่นเต้น ไม่มีเสียงตอบนางผลักประตูเข้าไปเห็นบ้านว่างเปล่า เฟอร์นิเจอร์ถูกทิ้งเกลื่อนกลิ่นอับชื้นลอยในอากาศ นางเดินเข้าไปเห็นรอยเลือดแห้งกรังบนพื้นไม้ หัวใจนางหล่นวูบอีกครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ นางก้มลงดูใกล้ๆสัมผัสคราบนั้นด้วยปลายนิ้ว เลือดยังไม่แห้งสนิทแสดงว่าเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน นางลุกขึ้นมองไปรอบๆเห็นเงาสะท้อนในกระจกมุมห้อง เงานั้นไม่ใช่ของนางแต่มันเคลื่อนไหวช้าๆข้างหลัง นางหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นหัวใจเต้นระทึก นางรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเผาที่ต้นคอของนาง นางวิ่งออกจากบ้านทันทีฝนยังตกหนักไม่หยุด นางหอบหายใจข้างถนนมองกลับไปที่บ้านมืดมิด ไฟในบ้านกระพริบสองครั้งก่อนจะดับสนิทไป นางรู้ว่านางถูกตามล่าแต่ไม่รู้ว่าโดยใคร นางหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจแต่สายถูกตัดทันที สัญญาณหายไปนางยืนตัวเปียกฝนด้วยความกลัว แต่นางจะไม่ยอมแพ้นางต้องหาความจริงให้ได้ นางเดินกลับไปที่รถด้วยฝีเท้าที่หนักแน่นขึ้น นางเปิดประตูรถนั่งลงมองหน้ากระจกเห็นตาตัวเองแดงก่ำ นางสตาร์ทรถขับออกไปท่ามกลางสายฝนและความมืด นางรู้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ใหญ่กว่านี้ ระหว่างทางนางได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋า นางหยิบเห็นข้อความจากเบอร์ปริศนา แม่มีเวลาเจ็ดวันไม่งั้นอลามตายแน่ นางเหยียบคันเร่งแรงขึ้นรถพุ่งทะยานฝ่าฝนหนัก นางต้องหานารีให้เจอก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่แล้วไฟหน้ารถสาดไปเห็นร่างคนยืนขวางถนน นางเหยียบเบรกสุดแรงรถลื่นถลายเสียงยางดังลั่น ร่างนั้นหายไปในความมืดนางนั่งตัวสั่นในรถ นางมองไปรอบๆเห็นเพียงฝนและถนนว่างเปล่า แต่นางรู้ว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองนางจากเงามืด นางกำพวงมาลัยแน่นพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ นางขับรถต่อไปด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุด เรื่องนี้ยังไม่จบและนางจะสู้จนถึงที่สุดรถของนางฟาดิลาพุ่งฝ่าฝนหนักบนถนนลื่นในกรุงเทพตอนดึก นางเหยียบคันเร่งแน่นภาพร่างปริศนายืนขวางถนนยังติดตา หัวใจนางเต้นแรงราวจะฉีกอกขณะฝนกระหน่ำกระจกหน้ารถ ข้อความขู่ฆ่าจากเบอร์ปริศนาวนอยู่ในหัวไม่หยุดพัก นางต้องหานารีให้เจอภายในเจ็ดวันไม่งั้นอลามตายแน่ นางขับรถถึงคอนโดเก่าของนารีที่ได้ที่อยู่จากแฟ้ม ฝนหยุดตกแต่ลมเย็นพัดผ่านทำให้นางหนาวสั่นถึงกระดูก นางลงจากรถมองตึกสูงมืดมิดไร้แสงไฟจากหน้าต่าง นางเดินเข้าไปในล็อบบี้กลิ่นอับชื้นโชยเข้าจมูกทันที ลิฟต์เสียประตูปิดสนิทนางต้องเดินขึ้นบันไดมืดทึบ รองเท้าผ้าใบเปียกน้ำดังแฉะทุกก้าวที่เหยียบพื้น นางหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากชั้นบน นางเงยหน้ามองเห็นเงาคนยืนนิ่งอยู่ที่โถงบันได นางกำถังน้ำยาทำความสะอาดแน่นราวเป็นอาวุธในมือ เงานั้นหายไปเงียบๆนางกลั้นหายใจก้าวต่อไปช้าๆ นางถึงชั้นหกห้องของนารีประตูแง้มอยู่เล็กน้อย นางผลักประตูเข้าไปเห็นห้องรกเละเต็มไปด้วยกล่อง กลิ่นน้ำหอมแรงผสมกลิ่นเหม็นเน่าลอยฟุ้งในอากาศ นางเดินเข้าไปเห็นรอยลากยาวบนพื้นไม้ไปถึงตู้เสื้อผ้า นางเปิดตู้ทันทีกลิ่นคาวเลือดพุ่งเข้าหน้าทำนางสะอึก ข้างในว่างเปล่าแต่มีคราบเลือดแห้งติดที่ขอบตู้ นางถอยหลังหัวใจเต้นแรงนารีหายไปไหนกันแน่ นางมองไปรอบห้องเห็นโทรศัพท์เก่าร่วงอยู่ใต้โซฟา นางหยิบขึ้นมาเปิดเครื่องเห็นข้อความสุดท้ายจากอัลลาม นารีช่วยฉันด้วยพวกมันตามล่าฉันอยู่ที่บริษัท นางตัวสั่นข้อความนี้ส่งมาเมื่อคืนที่อัลลามถูกทำร้าย นางรู้ทันทีว่านารีรู้เรื่องทั้งหมดและอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง นางยัดโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อนจะได้ยินเสียงประตูดังปัง นางหันขวับเห็นชายชุดดำถือมีดยืนอยู่หน้าทางเข้า นางกรีดร้องวิ่งไปที่หน้าต่างหวังกระโดดลงระเบียงข้างๆ ชายคนนั้นพุ่งตามมาเร็วราวเสือล่าเหยื่อในป่า นางปีนออกไปได้ทันควันลมเย็นตีหน้าแรงจนตาแสบ นางเกาะระเบียงแน่นขณะชายคนนั้นตะโกนคำหยาบใส่ นางมองลงไปเห็นถนนด้านล่างสูงน่ากลัวหัวใจเต้นระทึก นางเลื่อนตัวไปที่ระเบียงห้องข้างๆมือลื่นเกือบร่วง ชายคนนั้นยื่นมีดออกมาจะแทงนางผ่านช่องระเบียง นางหลบได้ฉิวเฉียดมีดปักลงพื้นไม้ดังกริกน่าสยอง นางเตะประตูระเบียงห้องข้างๆจนแตกวิ่งเข้าไปทันที ห้องนั้นว่างเปล่านางวิ่งลงบันไดหนีตายสุดชีวิต นางได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังดังก้องในโถงแคบๆ นางถึงชั้นล่างวิ่งออกไปที่รถสตาร์ทเครื่องทันที รถพุ่งออกไปนางมองกระจกหลังเห็นชายนั้นยืนมองตาม นางหายใจหอบความกลัวผสมโกรธเดือดในอกไม่หยุด นางขับรถไปที่โรงพยาบาลต้องคุยกับอัลลามให้ได้ นางถึงห้องพักฟื้นเห็นลูกชายยังนอนนิ่งบนเตียง นางนั่งลงข้างเตียงน้ำตาไหลจับมือลูกชายแน่น นางกระซิบขอโทษที่ปกป้องเขาไม่ได้ในคืนนั้น แต่แล้วเครื่องวัดชีพจรเริ่มดังเร็วขึ้นผิดปกติ นางตกใจมองหน้าจอเห็นตัวเลขพุ่งสูงอย่างน่ากลัว พยาบาลวิ่งเข้ามาตะโกนเรียกหมอด้วยสีหน้าตื่นตระหนก นางถูกผลักออกจากห้องมองลูกชายผ่านกระจกด้วยความหวาด หมอใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าพยายามช่วยชีวิตอัลลามอย่างทุลักทุเล นางกำหมัดแน่นภาวนาให้ลูกชายรอดพ้นจากความตาย เครื่องวัดชีพจรกลับมาเป็นปกตินางถอนหายใจด้วยความโล่ง หมอบอกอัลลามเกือบหัวใจหยุดเต้นแต่ตอนนี้อาการคงที่ นางนั่งลงข้างเตียงอีกครั้งมองหน้าลูกชายด้วยความรัก นางรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่โชคร้ายแต่เป็นการจงใจทำร้าย นางหยิบโทรศัพท์ของนารีออกมาดูข้อความเก่าๆอีกครั้ง นางเจอข้อความจากเบอร์ปริศนาส่งถึงนารีก่อนหน้านั้น จัดการอัลลามให้เรียบร้อยไม่งั้นแกตายแทน นางตาเบิกกว้างนารีถูกบังคับให้ทำร้ายลูกชายของนาง นางเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในหัวด้วยความตื่นเต้น นางต้องหาคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ให้เจอ นางลุกขึ้นเดินออกจากโรงพยาบาลด้วยแววตามุ่งมั่น นางกลับไปที่บริษัทของอัลลามในชุดแม่บ้านอีกครั้ง นางแกล้งทำความสะอาดใกล้ห้องประชุมของผู้บริหาร นางได้ยินเสียงหัวเราะและบทสนทนาลับๆจากข้างใน ชายคนหนึ่งพูดถึงอัลลามด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยชัดเจน ถ้าอัลลามตายเราจะได้ควบคุมบริษัททั้งหมด นางหยุดกวาดพื้นหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออกมา นางแอบมองผ่านช่องประตูเห็นชายสามคนในชุดสูท หนึ่งในนั้นคือคู่แข่งธุรกิจของอัลลามที่ชื่อนายซาอิด นางจำหน้าเขาได้จากงานเลี้ยงบริษัทเมื่อปีก่อน นางรู้ทันทีว่านี่คือศัตรูที่วางแผนทำร้ายลูกชาย นางถอยออกมาจากประตูด้วยความระวังไม่ให้ถูกเห็น นางเดินไปที่โต๊ะของเลขาแอบหยิบแฟ้มลับของซาอิด นางเปิดดูเห็นรายชื่อพนักงานที่ถูกซื้อตัวไว้ ชื่อของนารีอยู่ในนั้นพร้อมหมายเหตุว่าภารกิจสำเร็จ นางกำแฟ้มแน่นความโกรธพุ่งถึงขีดสุดในอก นางรู้ว่านารีถูกจ้างให้ล่อลวงและทำร้ายอัลลาม นางยัดแฟ้มใส่กระเป๋าก่อนจะรีบเดินออกจากตึก แต่ขณะลงลิฟต์นางรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองจากด้านหลัง นางหันไปเห็นชายชุดดำจากคอนโดนารียืนอยู่ในลิฟต์ นางกรีดร้องแต่เขาคว้าคอนางด้วยมือหนักแน่นทันที นางดิ้นสุดแรงแต่เขากระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงเย็น หยุดสืบเรื่องนี้ไม่งั้นลูกชายแกตายคามือ นางหยุดดิ้นหัวใจหล่นวูบด้วยความกลัวสุดขีด ลิฟต์หยุดที่ชั้นล่างเขาปล่อยนางแล้วเดินหายไป นางทรุดลงนั่งหอบหายใจน้ำตาไหลด้วยความสิ้นหวัง นางรู้ว่านางเข้าใกล้ความจริงแต่ก็ใกล้ความตาย นางลุกขึ้นเช็ดน้ำตาด้วยความเด็ดเดี่ยวในใจ นางจะไม่ยอมให้ลูกชายตายฟรีเด็ดขาดไม่ว่าอะไร นางเดินออกจากตึกมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดลงอีกครั้ง นางได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังจากกระเป๋าด้วยความตกใจ นางหยิบขึ้นเห็นข้อความจากเบอร์ปริศนาอีก นารีอยู่กับเรามาส่งตัวมาแลกลูกชายแก นางตัวสั่นนี่คือกับดักหรือโอกาสสุดท้ายของนาง นางกำโทรศัพท์แน่นตัดสินใจครั้งใหญ่ในใจ นางต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเพื่อช่วยอัลลามให้ได้ นางเดินไปที่รถด้วยฝีเท้าที่หนักแน่นและหวาดกลัว นางรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจจบชีวิตนาง แต่เพื่อลูกชายนางยอมเสี่ยงทุกอย่างที่มี นางสตาร์ทรถขับออกไปท่ามกลางความมืดที่หนาทึบ เรื่องราวนี้ยังไม่จบและนางต้องสู้ต่อไปนางฟาดิลาขับรถฝ่าความมืดไปตามที่อยู่ในข้อความปริศนา ถนนแคบๆนอกกรุงเทพเต็มไปด้วยโคลนจากฝนที่เพิ่งหยุดตก ไฟหน้ารถสาดส่องต้นไม้สูงลิบลมพัดใบไม้ดังซูซู นางกำพวงมาลัยแน่นหัวใจเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก ข้อความนั้นบอกให้มานำนารีไปแลกชีวิตของอัลลาม นางรู้ว่านี่คือกับดักแต่เพื่อลูกชายนางไม่มีทางเลือก นางถึงโกดังร้างกลางป่ากลิ่นสนิมและน้ำมันลอยฟุ้ง นางลงจากรถสัมผัสอากาศเย็นชื้นที่ตีหน้าแรงจนหนาว ประตูโกดังผุพังดังเอียดเมื่อนางผลักเข้าไปช้าๆ แสงไฟสลัวจากหลอดนีออนกระพริบวูบวาบในความมืด นางเห็นนารีนั่งมัดมืออยู่กลางโกดังใบหน้าซีดเผือด นางตะโกนเรียกชื่อนารีแต่ไม่มีคำตอบกลับมาเลย นางก้าวเข้าไปใกล้ๆได้ยินเสียงฝีเท้าดังรอบตัว เงาสามคนโผล่ออกมาจากมุมมืดถือปืนเล็งที่นาง นางหยุดชะงักหัวใจหล่นวูบเมื่อเห็นนายซาอิดยิ้มเยาะ เขาคือคู่แข่งของอัลลามที่วางแผนทุกอย่างมาตลอด นางตะโกนถามเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับลูกชาย ซาอิดหัวเราะลั่นบอกว่านางไม่ควรสอดเรื่องนี้เลย เขาบอกว่าอัลลามขวางทางกำไรบริษัทของเขามานาน นางกำหมัดแน่นความโกรธเดือดพล่านในอกเหมือนไฟ นางมองไปที่นารีเห็นน้ำตาไหลลงแก้มของเธอ นารีพูดเบาว่าเธอถูกบังคับให้ล่อลวงอัลลามตั้งแต่แรก นางรู้สึกถึงความเจ็บปวดในน้ำเสียงของนารีทันที ซาอิตะคอกสั่งให้ลูกน้องจับนางไปมัดไว้ด้วยกัน นางดิ้นสุดแรงแต่ถูกกระชากแขนจนเจ็บไปทั้งตัว เชือกหยาบกร้านรัดข้อมือแน่นจนรู้สึกชาที่ปลายนิ้ว นางถูกโยนลงข้างนารีกลิ่นเลือดจางๆโชยจากตัวเธอ นางถามนารีว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในคอนโดวันนั้น นารีเล่าด้วยเสียงสั่นว่าถูกทำร้ายหลังส่งข้อความ นางนึกถึงคราบเลือดในตู้เสื้อผ้าทุกอย่างเริ่มชัดเจน นางรู้ว่านารีไม่ใช่คนร้ายแต่เป็นเหยื่อเหมือนกัน ซาอิดเดินเข้ามาใกล้ถือปืนจ่อหัวนางด้วยรอยยิ้ม เขาบอกว่านางกับนารีจะตายที่นี่พร้อมกันคืนนี้ นางมองตาเขาด้วยความกลัวปนโกรธที่พุ่งถึงขีดสุด นางตะโกนว่าเขาจะไม่มีวันชนะแม้ฆ่านางได้ ซาอิดยิงปืนขึ้นฟ้าดังสนั่นทำให้นางสะดุ้งตัวแข็ง เขาสั่งลูกน้องให้เตรียมน้ำมันราดโกดังให้มอดไหม้ นางได้ยินเสียงน้ำมันถูกเทกลิ้นฉุนตีจมูกทันที นางมองนารีเห็นแววตาหวาดกลัวที่สะท้อนความตาย นางกระซิบให้นารีตั้งสติเราจะหนีไปด้วยกัน นางเริ่มคลายเชือกด้วยมือที่ชาแต่ยังพยายามต่อ ซาอิดหันมามองเห็นนางดิ้นเลยเดินเข้ามาด้วยความโมโห เขาตบหน้านางแรงจนแก้มร้อนเผาเลือดซึมที่ปาก นางอดทนไม่ยอมให้เขาชนะใจนางได้ นารีร้องไห้ขอร้องซาอิดแต่เขากลับหัวเราะเยาะ นางรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องเสี่ยงทุกอย่าง นางคลายเชือกหลุดได้ขณะซาอิดเผลอหันไปสั่งลูกน้อง นางลุกพรวดคว้าท่อนไม้เก่าจากพื้นทุบหัวซาอิด เขาล้มลงร้องโอดโอยลูกน้องหันปืนเล็งนางทันที นางคว้าแขนนารีวิ่งหลบหลังกล่องไม้เก่าๆในโกดัง เสียงปืนดังสนั่นกระสุนเจาะกล่องไม้แตกกระจายรอบตัว นางหอบหายใจกลิ่นควันน้ำมันเริ่มหนาทึบในอากาศ นางเห็นเปลวไฟเริ่มลุกจากมุมโกดังด้วยความตกใจ นางลากนารีวิ่งไปที่ประตูหลังที่ซ่อนอยู่ในเงา นางผลักประตูสุดแรงแต่ประตูล็อกแน่นไม่ขยับ นางหันไปเห็นซาอิดลุกขึ้นเลือดไหลเต็มหน้าเขา เขาตะโกนสั่งลูกน้องให้เผาทุกอย่างให้วอดไปเลย นางมองไปรอบๆเห็นค้อนเก่าตกอยู่ใกล้ประตู นางคว้าค้อนทุบกุญแจสุดแรงจนมันแตกกระจายออก นางผลักประตูเปิดวิ่งออกไปกับนารีท่ามกลางควัน อากาศเย็นนอกโกดังตีหน้าทำนางสะดุ้งหายใจแรง นางหันกลับมองเห็นไฟลุกท่วมโกดังอย่างรวดเร็ว นางได้ยินเสียงกรีดร้องของซาอิดดังลั่นจากข้างใน นางลากนารีวิ่งต่อไปถึงรถด้วยขาที่สั่นเทา นางสตาร์ทรถขับออกไปทิ้งโกดังที่กลายเป็นทะเลเพลิง นางหายใจหอบมองนารีที่นั่งตัวสั่นข้างๆกัน นางถามนารีว่าเธอรู้จักซาอิดมานานแค่ไหนแล้ว นารีเล่าด้วยน้ำตาว่าซาอิดขู่ฆ่าครอบครัวเธอ นางกำพวงมาลัยแน่นรู้ว่านี่ยังไม่จบแค่นี้แน่ นางขับรถกลับเข้าเมืองมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง นางรู้ว่าอัลลามยังอยู่ในอันตรายที่โรงพยาบาล นางหยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจแต่สัญญาณถูกตัดอีก นางสาปแช่งในใจรู้ว่ามีคนขัดขวางนางอยู่ นางถึงโรงพยาบาลวิ่งขึ้นไปที่ห้องของอัลลามทันที นางเปิดประตูเห็นเตียงว่างเปล่าหัวใจหล่นวูบ พยาบาลวิ่งเข้ามาบอกว่าอัลลามถูกย้ายไปเมื่อครู่ นางตะโกนถามว่าย้ายไปไหนแต่ไม่มีคำตอบชัดเจน นางรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่นหลังราวมีคนจ้อง นางหันไปเห็นชายชุดดำยืนมองจากปลายทางเดิน นางวิ่งตามเขาไปแต่เขาหายไปในฝูงคนทันที นางยืนหอบหายใจกลางโถงโรงพยาบาลด้วยความสับสน นางรู้ว่าซาอิดไม่ตายและยังตามล่านางอยู่ นางหันไปหานารีเห็นเธอยืนตัวสั่นด้วยความกลัว นางจับมือนารีบอกว่าเราจะหาอัลลามให้เจอ นางเดินไปที่โต๊ะพยาบาลขอดูบันทึกการย้ายคนไข้ นางเจอชื่อปลอมในเอกสารรู้ว่าเป็นแผนลักพาตัว นางกำหมัดแน่นความโกรธและกลัวผสมกันในใจ นางรู้ว่านางต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง นางพานารีออกจากโรงพยาบาลไปที่รถด้วยความรีบ นางได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังจากกระเป๋าอีกครั้ง นางหยิบขึ้นเห็นข้อความจากเบอร์ปริศนา อัลลามอยู่กับฉันมาเดี๋ยวนี้ ถ้ายังอยากเห็นเขารอด นางตัวสั่นรู้ว่านี่คือการท้าทายครั้งสุดท้าย นางมองนารีเห็นแววตาที่พร้อมสู้ไปกับนาง นางสตาร์ทรถขับออกไปด้วยความมุ่งมั่นในใจ นางรู้ว่านางต้องเผชิญอะไรที่เลวร้ายกว่านี้ นางเหยียบคันเร่งแรงขึ้นรถพุ่งไปในความสว่าง นางได้ยินเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ นางรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลงแก้มโดยไม่รู้ตัว นางสาบานว่าจะช่วยลูกชายไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร นางขับรถต่อไปท่ามกลางถนนที่ว่างเปล่าเงียบงัน นางรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหญ่ เรื่องนี้ยังไม่จบและนางต้องเผชิญหน้ากับมัน นางฟาดิลาขับรถพุ่งไปตามที่อยู่ในข้อความปริศนาครั้งสุดท้าย ถนนมุ่งสู่ท่าเรือร้างนอกกรุงเทพกลิ่นน้ำเค็มลอยในอากาศ นางเหยียบคันเร่งแน่นหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดออกจากอก นารีนั่งข้างๆตัวสั่นแต่แววตายังคงมุ่งมั่นช่วยนาง นางรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะช่วยอัลลามให้รอด นางถึงท่าเรือเห็นโกดังเก่าสนิมเกาะเต็มผนังเหล็ก แสงจันทร์สาดส่องน้ำทะเลสีดำระยิบระยับน่าสะพรึง นางลงจากรถลมเย็นพัดผ่านทำผิวหนังชาด้วยความหนาว นางจับมือนารีเดินเข้าไปในโกดังด้วยฝีเท้าสั่นเทา ประตูดังเอียดเมื่อนางผลักกลิ่นคาวปลาเน่าตีจมูก นางเห็นอัลลามนอนอยู่บนพื้นมือถูกมัดแน่นด้วยเชือก นางวิ่งเข้าไปกอดลูกชายน้ำตาไหลพรากด้วยความดีใจ อัลลามลืมตาขึ้นมองนางด้วยสายตาอ่อนแรงแต่มีชีวิต นางถามเขาว่าเจ็บตรงไหนแต่เขาแค่ส่ายหน้าเบาๆ นางหันไปหานารีบอกให้ช่วยคลายเชือกให้อัลลามทันที แต่แล้วเสียงปรบมือดังก้องจากมุมมืดของโกดัง นางหันขวับเห็นนายซาอิดเดินออกมาหน้าเต็มไปด้วยแผล นางตกใจเขายังไม่ตายจากไฟไหม้ที่โกดังก่อนหน้านี้ ซาอิดยิ้มเยาะบอกว่านางเดินเข้ามาในกับดักของเขา นางกำหมัดแน่นความโกรธและกลัวผสมกันในใจ เขาชี้ปืนไปที่อัลลามบอกว่านางหมดเวลาแล้วตอนนี้ นางตะโกนให้เขาหยุดแต่เขากลับหัวเราะลั่นอย่างบ้าคลั่ง นางมองไปรอบๆเห็นลูกน้องของซาอิดล้อมรอบโกดัง นางรู้ว่านางไม่มีทางหนีพ้นจากที่นี่ได้ง่ายๆ ซาอิดเดินเข้ามาใกล้กดปืนที่หน้าผากของอัลลาม นางกรีดร้องขอร้องเขาให้ปล่อยลูกชายของนางไป แต่ซาอิดบอกว่านางต้องเลือกตายคนเดียวหรือทั้งคู่ นางตัวสั่นน้ำตาไหลรู้ว่านี่คือทางตันของนาง นารีก้าวออกมาข้างหน้าบอกซาอิดว่าเธอจะยอมตายแทน นางหันไปมองนารีด้วยความตกใจไม่คาดคิดคำพูดนี้ ซาอิดหัวเราะบอกว่านารีไม่มีค่าพอให้เขาเสียเวลา นางรู้ว่านางต้องทำอะไรสักอย่างก่อนทุกอย่างจบ นางมองเห็นมีดสั้นวางอยู่ใกล้กล่องไม้เก่าๆ นางพุ่งไปคว้ามีดนั้นตัดเชือกที่มัดอัลลามทันที นางตะโกนให้อัลลามวิ่งหนีไปกับนารีเดี๋ยวนี้ อัลลามลุกขึ้นวิ่งไปกับนารีแต่ซาอิดยิงปืนตามหลัง กระสุนเฉียดหัวอัลลามไปนิดเดียวทำนางใจหายวูบ นางพุ่งเข้าใส่ซาอิดผลักเขาล้มลงพื้นด้วยแรงทั้งหมด นางต่อสู้กับเขามีดในมือสั่นแต่ตาเต็มไปด้วยไฟ ซาอิดคว้ามือของนางบิดจนมีดหล่นดังกริ้งบนพื้น นางร้องด้วยความเจ็บแต่ไม่ยอมให้เขาชนะง่ายๆ นางเตะขาเขาแรงจนเขาล้มลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง นางคว้ามีดขึ้นมาจ่อที่คอของซาอิดด้วยมือสั่น นางตะโกนถามเขาว่าทำไมต้องทำร้ายลูกชายนาง ซาอิดยิ้มเย็นบอกว่านางไม่เคยรู้ความจริงเลยสักนิด นางงงกับคำพูดนั้นหัวใจเต้นแรงด้วยความสับสน เขาบอกว่านางไม่ใช่แค่แม่แต่เป็นเป้าหมายตั้งแต่แรก นางตาเบิกกว้างถามเขาว่าหมายความว่าอะไรกันแน่ ซาอิดกระซิบด้วยลมหายใจแผ่วว่านางคือลูกของคู่แข่งเก่า นางตัวแข็งที่ความจริงนี้เหมือนฟ้าผ่ากลางใจนาง เขาบอกว่าพ่อของนางเคยทำลายธุรกิจตระกูลเขามาก่อน นางสั่นศีรษะไม่เชื่อว่านี่คือเหตุผลที่แท้จริง ซาอิดบอกต่อว่าการแก้แค้นของเขาคือทำลายครอบครัวนาง นางรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลงแก้มด้วยความเจ็บปวด นางไม่เคยรู้ประวัติพ่อตัวเองที่ตายไปตั้งแต่นางเด็ก นางมองหน้าซาอิดเห็นความแค้นที่ฝังลึกในตาเขา นางรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องอัลลามแต่เป็นอดีตของนาง นางได้ยินเสียงอัลลามตะโกนเรียกจากนอกโกดังทันใด นางหันไปเห็นลูกน้องของซาอิดจับอัลลามกับนารีไว้ นางตะโกนให้ปล่อยทั้งคู่แต่ซาอิดสั่งให้ยิงทันที นางกรีดร้องสุดเสียงวิ่งไปหาลูกชายด้วยความสิ้นหวัง แต่ก่อนปืนจะลั่นนารีพุ่งขวางกระสุนแทนอัลลาม นางเห็นนารีล้มลงเลือดไหลนองพื้นด้วยความตกใจ นางวิ่งไปกอดนารีน้ำตาไหลพรากตะโกนเรียกชื่อเธอ นารีกระซิบว่านางคือแม่ที่เธออยากมีมาตลอด นางสะอึกเมื่อนารีเผยว่าเธอรักอัลลามจริงไม่ใช่แกล้ง นางมองนารีสิ้นลมหายใจในอ้อมแขนด้วยความเจ็บปวด นางหันไปเห็นอัลลามต่อสู้กับลูกน้องของซาอิดอย่างดุเดือด นางลุกขึ้นคว้ามีดวิ่งเข้าไปแทงลูกน้องคนนั้นทันที เลือดพุ่งกระจายนางผลักร่างนั้นลงไปด้วยความโกรธ นางหันไปเห็นซาอิดลุกขึ้นหยิบปืนเล็งมาที่นาง นางพุ่งเข้าใส่เขาอีกครั้งต่อสู้ด้วยพลังสุดท้าย นางแทงมีดเข้าไปที่อกของซาอิดเลือดไหลทะลัก ซาอิดล้มลงนอนนิ่งมองนางด้วยตาที่ว่างเปล่า นางหอบหายใจทรุดลงข้างร่างเขาด้วยความเหนื่อยล้า นางมองไปรอบๆเห็นลูกน้องของซาอิดวิ่งหนีไปหมด นางหันไปกอดอัลลามแน่นน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ อัลลามกอดนางตอบบอกว่าเขาขอโทษที่ทำให้ลำบาก นางส่ายหน้าบอกว่าเขาคือทุกอย่างที่นางต่อสู้มา นางมองไปที่นารีที่นอนนิ่งรู้สึกถึงความสูญเสีย นางรู้ว่านารีคือผู้หญิงที่เหมาะกับลูกชายนางจริงๆ นางนั่งลงข้างร่างนารีจับมือเย็นเฉียบของเธอ นางกระซิบขอบคุณนารีที่เสียสละเพื่อช่วยอัลลาม นางได้ยินเสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาทุกที นางมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างด้วยแสงแรกของวัน นางรู้ว่านางชนะแล้วแต่ต้องจ่ายด้วยราคาแสนแพง นางลุกขึ้นพยุงอัลลามเดินออกจากโกดังช้าๆ นางสัมผัสลมเย็นที่พัดผ่านรู้สึกถึงความสงบในใจ นางหันไปมองโกดังครั้งสุดท้ายเห็นควันลอยจางๆ นางรู้ว่านี่คือจุดจบของฝันร้ายที่ยาวนานนี้ นางเดินไปกับอัลลามมองเห็นรถตำรวจจอดรออยู่ นางยิ้มให้ลูกชายรู้ว่านางทำสำเร็จเพื่อเขา นางนึกถึงคำขู่แรกที่บอกให้หาเมียให้อัลลาม นางตระหนักว่านารีคือคำตอบที่ซ่อนอยู่ในปริศนา นางมองอัลลามเห็นน้ำตาในตาเขาที่เสียใจที่นารีจากไป นางบอกเขาว่านารีจะอยู่ในใจเราตลอดไป นางก้าวขึ้นรถตำรวจด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเป นางชนะศัตรูแต่เสียคนที่กลายเป็นครอบครัวไป นางมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงอาทิตย์ขึ้นเต็มที่ นางรู้ว่านางต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อลูกชาย นางปิดตาลงสัมผัสถึงความสงบหลังพายุที่โหมกระหน่ำ นางรู้ว่าชีวิตของนางและอัลลามจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จบลงด้วยชัยชนะที่ขมขื่นแต่เต็มไปด้วยรัก